สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้นะคะทุกหน่วยทุกทีมนะคะ ก็ยังอยู่ในสวนยางอยู่นะคะ ก็กำลังจะ เตรียมนะคะ เตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะ ได้ขึ้นไปค้นหาคุณตานะคะ ทางนี้ก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะ ทางนี้ก็เป็นชมรมมอเตอร์ไซค์จากมุกดาหารนะคะ เพื่อที่จะมา ค้นหาคุณตายินนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ น่าจะมีมาจาก หลาย หน่วยงานด้วยนะคะ ที่จะมาช่วยตามหาคุณตานะคะ ค่ะก็เป็นช่วงเช้านะคะบรรยากาศยามเช้านะคะ ทุกคนก็กำลังเตรียมนะคะ แล้วก็มีหลาย นี่นะคะก็ ทางญาตินะคะจัดเตรียมมาแล้วก็ได้รับอนุเคราะห์นะคะ จากชาวบ้านนะคะ แล้วก็ผู้ใจบุญนะคะ ร่วม บริจาคมาให้นะคะ ค่ะทางนี้นะคะก็เป็น หน่วยงานของพรสตำบลกกตูมนะคะ แล้วก็พรสอำเภอดงหลวงนะคะนายอำเภอค่ะ สั่งให้มาช่วยค้นหา ในวันนี้นะคะ ค่ะนะคะนี่นะคะก็เป็นอาหารนะคะจาก สำนักแม่ชีนะคะ ชัยบุรีนครนะคะอยู่บ้านป่าไม้พัฒนานะคะ ฝั่งนี้นะคะแม่ครัวก็จะเตรียมอาหารนะคะ นี่ก็ ทีมมอเตอร์ไซค์วิบากนะคะ ก็กำลังทำอาหารเช้านะคะ ส้มตำยามเช้านะคะกินกับไข่เจียว
เขา
นี่นะคะ
อาจจะได้ยินตาแต่ด้วยวัยและความเหนื่อย
ทีมมอเตอร์ไซค์นะคะ โอ้ เก่ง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 มากเลยนะคะ ก็หัวหน้าทีมมอเตอร์ไซค์วิบากนะคะเก็บมาทอด ไข่เจียวเองเลยนะคะ
บ้านเดียวพี่แสง
ตอนนี้ก็เรียกประชุมรวมพลกันแล้วนะคะ ที่กองอำนวยการนะคะ ทางนี้นะคะ กองอำนวยการนะคะ สำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็กำลังเตรียมเสบียงนะคะ เตรียมเสบียงอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ เตรียมเสบียงอาหารแล้วก็เตรียม รอประชุมนะคะ ประชุมก่อน ออกค้นหาในวันนี้นะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้ทีมค้นหาของเราทุกคนนะคะ ขอให้พบขอให้เจอขอให้เจอคุณตาด้วยความปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยกลับมาทุกท่านนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ ให้แก่ญาตินะคะ ญาติของคุณตามณียินนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แล้ว ทุกคนนะคะต้องมารับเสบียงนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้ที่ใจบุญนะคะที่ นำอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ผลไม้นะคะ มามอบให้แก่ญาตินะคะแก่ญาติผู้สูญหายนะคะ ค่ะก็ ข้าวห่อนะคะวันนี้นะคะ ทาง สำนักแม่ชีนะคะชัยบุรีนครนะคะก็จัดมา300ชุดนะคะ เพื่อที่จะเป็นเสบียงนะคะยามเช้านะคะแล้วก็เป็นยามเที่ยงนะคะให้กับ เจ้าหน้าที่ชุดค้นหาแล้วก็ผู้ที่ขึ้นไปทุกท่านนะคะ ค่ะภารกิจครั้งนี้นะคะ ทุกคนก็มีความตั้งใจนะคะ ถึงแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยนะคะแต่ทุกคนก็สู้นะคะเพื่อที่จะค้นหาคุณตามณียิน ให้พบนะคะ ตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็กำลังจะประชุมนะคะก่อนที่จะขึ้นค้นหา ในรอบวันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งญาติๆนะคะเป็นแม่ครัวนะคะก็เป็นญาติของคุณตามณียินนะคะที่ขึ้นมาจากเขาวงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้เจอคุณตานะคะ ค่ะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ